สวัสดียามเช้าๆที่สวนผมครับเช้าวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับที่ 25 มีนาคมครับ 2564 ครับหลังจากที่ได้หว่านปอเทืองลงไป 2-3 เดือนครับตามที่เห็นเลยว้าวนะครับดอก เหลืองสะพรั่งแล้วนะครับช่วงเช้าๆนี่ดอกยังไม่ได้บานนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยดอกจะบานแบบนี้มันจะสวยกว่านี้นะครับเป็นประมาณนี้ นะครับดอกเริ่มบานแล้วนะครับ น่าจะประมาณสัก 70% แล้วตามที่เห็นด้วยสายตานะครับ ถัดจากนี้ก็คงจะปล่อยให้ดอกเขา บานสะพรั่งนะครับสักครู่นะครับถัดจากนั้นเราถึงจะมาไถกลบนะครับแต่หลายๆคนที่เขาปลูกเขาก็ปล่อยไว้เลยนะครับให้เป็นเมล็ดถัดจากนั้นมันก็จะขึ้นอีกรอบนะครับก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นพืชในการที่จะบำรุงดินนะครับนอกจากนี้ก็สามารถที่จะเป็นพืชในการที่จะแบบ ให้มีสีสันสวยงามด้วยนะครับหลายๆที่ก็ปลูกกันนะครับ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวหรือไม่ก็เป็นร้านอาหารสไตล์แบบ country นะครับสำหรับผมก็จะปลูกเพื่อที่จะปรับสภาพดินครับให้ คุณภาพดินมันกลับมามีชีวิตฝั่งด้านนี้ เห็นไหมครับฝั่งด้านนี้นี่น้ำจะน้อยหน่อยครับมันก็เลยไม่ค่อยขึ้นเหมือนกับฝั่งด้านนู้นบริเวณไหนที่มีน้ำเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบขึ้นสูงแล้วก็สวยนะครับ พาทุกคนได้มาอัปเดตกันครับหลังจากที่ผมได้หว่านปอเทืองลงไป นี่ครับตามที่เห็นเลย ขึ้นมานี่สูงท่วมหัวเลยทีเดียวนะครับ มาติดตามมาอัปเดตถัดจากนี้ก็คาดว่า มันจะเป็นอะไรที่ปรับสภาพดินได้ดีนะครับอันนี้คือมุมสูงด้านบน เป็นการประมาณนี้ครับ พาทุกคนได้มาติดตามมาอัปเดตกันเช้านี้ครับที่สวนผม ที่ได้ปลูกกล้วยปลูกข่าปลูกตะไคร้ลงไป นะครับแล้วมันก็ ดินมันยังไม่โอเคครับดินมันยังไม่ได้มีชีวิตเท่าไหร่ ก็เลย <coughs> ใช้ปอเทืองครับปรับสภาพดินกันหน่อย ก็หวังว่าถัดจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็กำลังที่จะออกดอกเลย ตามที่เห็นครับเช้าๆแล้วเราเดิน ที่สวนของเราเองครับ เหมือนกับการที่เราไปเที่ยวที่ใดที่หนึ่งมันรู้สึกโอเคนะฮะ ไม่ต้องไปไกลนะครับโอเคนะครับเช้านี้พาทุกคนได้มาสัมผัสกับบรรยากาศตอนเช้าๆครับก่อนที่จะไปทำงานหรือบางท่านที่ กำลังจะตื่นนอนหรือบางท่านที่กำลังนอนอยู่ในต่างประเทศครับก็พาทุกคนได้มาอัปเดตสวนของผมนะครับที่ได้ทำนั่นทำนี่ลงไปเพื่อที่จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง เรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ขึ้นรกเลยนะครับหญ้าบริเวณต้นกล้วยเหล่านี้ยังไม่มีเวลามาตัดเท่าไหร่นะครับจัดแจงจริงๆมันต้องจัดการให้มันเรียบร้อยกว่านี้ครับ แต่เนื่องจากด้วยภาระหน้าที่และเวลาครับก็ ทำได้เท่าที่เราทำได้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เช้านี้พาทุกคนเนี่ยมาดูกัน นี่ครับสวยเหลือง นะครับ สวัสดียามเช้าทุกคนพร้อมกับเสียงนกที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติครับผมสวัสดีครับ